สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ขอบคุณนอกจากทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ที่เขามาให้กำลังใจแอดมินบ่ว่าแนวทางจะเขาจะหลุดกะยังมาคอยให้กำลังใจแอดมินอยู่ตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะแต่ก่อนเราจะไปรับชมแนวทางเนาะจากกะมื้อนี้ก็เป็นมัดรวม4ลาวเนาะมีลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เฮาก็มาเบิ่งผลวันที่28กันก่อนเนาะจ้ะลาวสตาร์ผลที่ออก736กับ49 736หลุดส่วน49เข้าเด่น4วิ่งรูด มาตัวเจาะ49ตรงๆลาว VIP 316หลุดนะจ๊ะส่วน83เนาะ83เข้าเด่น8วิ่งรูดมาตัวเจาะ83ตรงๆสตาร์ VIP 604เข้าเด่น4วิ่งรูดส่วน52หลุดนะจ๊ะสามัคคี VIP 904เข้าเด่น4วิ่งรูดเนาะส่วน99หลุดไปเนาะ ยินดีกับสายวิ่งรูดเนาะจ๊ะสายเจาะเฮาเข่า2คู่เข่า49กับ83ลาวสตาร์กับลาว VIP นอกนั้นก็เข้าเป็นตัววิ่งรูดเนาะจ๊ะส่วนวิ่งรูดเฮาเข่าทุกรอบเนาะจ๊ะมีลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่เพิ่นตามแนวทางมัดรวม4ลาวส่วนเลขตารางเนาะจ๊ะ3 3มา7มาเนาะจ๊ะ1มา2มามาทุกตัวเนาะจ๊ะสายวิ่งรูดนี่นำไปวิ่งรูดได้นี่เขาทุกรอบเนาะ รุ่นต่อตามต่อจ้าของวันที่29สำหรับแนวทางมีเขามีรถเนาะจ๊ะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิเคราะห์พิจารณาเอาถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตาม บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเด่นให้เด่น4กับ1วิ่งรูดเนาะจ้ะตัวเจาะมี41 43 44 47เนาะ13 15 16 17ส่วนเลขตาราง ให้7 5 3 2เนาะ ส่วนตัวเน้น41 43 13 17ชุด2ตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ ลองเปรียบเทียบวิเคราะห์เบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางได้มักรอบใดชอบรอบใดก็เอาไปใส่เป็นแนวทางในรอบนั้นเนาะจ้ะมีลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP หรือจะเอาไปมัดร่วมเล่าในมือนั่นก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่ามีพี่น้อง FC เพิ่นถามกันมาว่าสามารถนำไปเล่นเป็นแนวทางได้ทุกลาวบ่ได้เนาะจ้ะแต่ว่าจะเข้าจะรุดแอดมินก็บ่สามารถรู้ได้เนาะแต่ก็ลองเอาไปเบิ่งเนาะจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าก็เป็นแนวทางคือกัน ก็สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะวันที่29มัดรวมสีลาวก็ให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ